Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
สวัสดีครับ ผมสนองเอี่ยมทองผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 ตำบลป่าแดง อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้เราจะพามาดูเกี่ยวกับเรื่องฐานเรียนรู้ต่างๆนะครับ ที่เราสามารถส่งเสริมอาชีพให้สำหรับพี่น้องเราที่นี่นะครับ ตามเรามาเลยครับ นะครับถึงเรานะครับเราก็จะมีฐานที่หลากหลายนะครับ วันนี้เราก็จะเข้าไปที่ฐานแรกก่อนนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องคนรักป่านะครับ วันนี้เราก็จะเข้าไปที่ฐานแรกก่อนนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องคนรักป่านะครับ วันนี้เราจะมีฐานเกี่ยวกับเรื่องคนรักป่า เรามีป่าที่หลากหลายทำไมเราต้องปลูกป่านะครับทำไมเราต้องเลี้ยงดินเลี้ยงพืชนะครับ วันนี้เราศาสตร์พระราชาของพ่อหลวงมาขับเคลื่อนดูแลให้พี่น้องหันกลับมารักป่าและมาช่วยกันปลูกป่าเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานการปลูกป่านะครับ เป็นฐานแรกของเรานะครับ ที่แนะนำวันนี้เราก็จะมีเห็นไม้ที่หลากหลายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกสิกรรมธรรมชาตินะครับ วันนี้เราทำไมถึงต้องเลี้ยงดินเลี้ยงพืชนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ดินของเราถูกทำลายไปเยอะนะครับ โดยเฉพาะการเผาป่านะครับ การทำลายหน้าดิน หรือการใช้สารเคมีที่หลากหลายนะครับทำให้พื้นดินของเราเสีย วันนี้เราเลยต้องกลับมาเรื่องเกี่ยวกับการดูแลป่า การเลี้ยงดินเลี้ยงพืช แนวทางของกสิกรรมธรรมชาติ อย่างคำที่ว่าเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชนะครับ ของกสิกรรมธรรมชาตินะครับ ฐานของเราจะสอนเกี่ยวกับการทำน้ำหมัก EM หรือบอล EM นะครับ เรื่องการดูแลน้ำนะครับ เพื่อไปดูแลกับพี่น้องนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำเสีย หรือพี่น้องที่ทำการเกษตรหรือเลี้ยงปศุสัตว์นะครับ มีกลิ่นเน่าเหม็นเราก็ใช้ EM ตัวนี้ช่วยพี่น้องได้นะครับส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องการทำเซนด์วิชปลานะครับ เรื่องการลดรายจ่าย เราก็ทำเซนด์วิชปลาแบบง่ายๆนะครับ ก็คือเอาฟางเอามูลสัตว์นะครับเอามาเรียงเป็นชั้นๆลงที่น้ำกั้นคอกให้ดีนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ฐานที่ 4 เป็นเกี่ยวกับเรื่องคนรักแม่ธรณีนะครับ เรื่องคนรักแม่ธรณีก็เช่นเดียวกัน วันนี้เราต้องมาดูแลเรื่องดินนะครับ มาห่มดินแบบแห้งชามน้ำชาม ประเด็นแห้งชามน้ำชามก็คือ แห้งชามก็เราก็ใช้มูลสัตว์หรือปุ๋ยหมักแห้งที่เรามีอยู่นะครับ อย่างคำที่ว่าของกสิกรรมธรรมชาตินะครับพ่อหลวงสอนให้ลดเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายที่หลากหลายฐานที่ 5นะครับคนเอาถ่านนะครับ อันนี้ก็อีก อีกฐานหนึ่งที่จะช่วยพี่น้องได้นะครับปัญหาชุมชนของเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเผาถ่านในหมู่บ้านและชุมชน ควันก็จะเป็นรบกวนพี่น้องที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง อีกหนึ่งฐานก็คือเกี่ยวกับเรื่องฐานคนมีไฟนะครับวันนี้ฐานคนมีไฟของเราก็เกี่ยวกับเรื่องการใช้พลังงานทดแทน นะครับจะทำอย่างไรเราจะลดรายจ่ายเรื่องการใช้ไฟฟ้านะครับที่ศูนย์เรียนรู้ของเราก็เช่นเดียวกันเราไม่มีไฟฟ้าใช้แต่เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทดแทนในการขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรต่างๆอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องคณาทองคำอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยครับเรื่องคณาทองคำนะครับไม่ใช่ว่าเอาทองมาทำคณา นะครับหลายท่านจะถามอยู่เสมอว่าเอ๊ะการทำคณาทำอย่างไรก็คือการปลูกพืชที่หลากหลาย เช่นผักสวนครัวพืชผักผลไม้ต่างๆก็อยู่บนคนาที่เรายกระดับขึ้นมาให้เป็นคนาใหญ่ 1. สามารถกักเก็บน้ำได้นะครับ 2. พอเรากักเก็บน้ำได้ ในกลางนาเราก็สามารถควบคุมวัชพืชได้พืชก็ไม่ขึ้นข้าวของเราก็ดี บนคะนาเราก็มีพริกมีมะเขือมีกล้วยมีอะไรต่างๆ ที่สามารถนำไปขายเป็นรายได้ให้สำหรับพ่อแม่พี่น้อง นะครับฐานที่ 9 การปลูกผักหวานป่านะครับอันนี้ก็เป็นผักหวานป่านะครับที่เราได้มาจากป่าจริงๆนะครับเป็นผักหวานป่าที่เราทดลองนะครับ กว่าจะสำเร็จทดลองมา3 ปี ตั้งแต่เทคนิควิธีการต่างๆตั้งแต่การนำเมล็ดมาคัดแยกนำเมล็ดมาเพาะมาผึ่งจนมาลงกระบะเพาะจนมาใส่ถุงเทคนิควิธีต่างๆ ที่ศูนย์ของเราก็สอนทุกขั้นตอนให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าต่อไปเราจะไปหากินที่ป่าไม่ได้แล้ว พี่น้องไปหาก็โค่น ฝันเพื่อจะยอดผักหวาน เราจะปลูกผักหวานอย่างไร2 ปีเก็บขายนะครับที่ศูนย์เรียนรู้เราปลูกแค่2 ปีเก็บขายได้นะครับอีกหนึ่งฐานการขยายพันธุ์พืชนะ ผลที่หลากหลายโดยเฉพาะเด็กนักเรียนนะครับแล้วก็เกษตรกรที่มีความสนใจก็เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการขยายพันธุ์พืชการต่อตาการทาบกิ่ง การแทงหน่อกล้วยนะฮะตอนนี้กำลังดังของศูนย์เราเลย แทงหน่อกล้วยงาช้างจะทำอย่างไรแทงหน่อกล้วยในต้นเดียวหรือกอเดียว ต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่า 3,000 บาท เกี่ยวกับเรื่องสัมมาชีพก็เช่นเดียวกันนะครับการทำอาชีพอะไรก็ได้ที่ตัวเองไม่เดือดร้อน การทำอาชีพอะไรก็ได้ที่คนอื่นไม่เดือดร้อน การทำอาชีพอะไรก็ได้ที่ทรัพยากรและธรรมชาติเราไม่เดือดร้อนนะครับและอีกหนึ่งข้อที่พ่อหลวงท่านเป็นห่วงอยากให้เราทำได้พ่อหลวงท่านทดลองท่านสอนเรามาเสมอนะครับการทำอาชีพอะไรก็ได้ ให้มีรายได้มากกว่ารายจ่ายวันนี้เราต้องกลับมาคิดกลับมาเกี่ยวกับเรื่องการลดรายจ่ายนะครับของหมู่บ้านและชุมชนของเราให้ได้นะครับสวัสดีครับ
Premiumbeat.com.